พุทธวัฒน์อินทพงศ์พุทธวัฒน์พลิกได้ไหม พุทธวัฒน์ขึ้นไม่ได้เคาะออกซ้ายมา ให้กับ นิติพัฒน์จริยกุล โอ้โหลงนี้ เสื้อนี่เขาว่า ครูสนับสนุนโคอะไรเนี่ยสนับสนุนมา เสื้อทีมวังตะแบก FC ดีครับร่วมมือร่วมแรงร่วมใจให้เยาวชนได้มีโอกาส ยิงมาไม่เข้ากรอบครับตรงนี้ พุทธวัฒน์อินทพงศ์ ต่อไปทันไหมลูกนี้ อดิศรทีมโชคไม่ทันครับ1 เท่าครับ สีฟ้าคุยป้อมสีม่วงคลิปเหลือง วังตะแบก FC A อ๋อติดบล็อก ปั๊มบอลด้วยกันทั้งคู่ครับ ไปได้ไหมลูกนี้เบียด บอกผลักก่อนครับ ผู้ตัดสินบอกให้ถอยครับ คุยป้อมหมายเลข5ครับวันลบอยู่กลับจะเปิดลูกนี้ขึ้นไป ยิงไม่ตรงกรอบครับ ไม่รู้มีเบอร์อะไรบ้างที่ไปเล่นระดับจังหวัดมาเริ่ม12 ปีของคุยป้อม Prime Minister ครับ เริ่มเกมใหม่ครับทั้งฝั่งทีมเด็กวังตะแบกครับ ทันไหมลูกนี้ พุทธวัฒน์อินทพงศ์โดนคุยป้อม บอลอยู่ที่สรศักดิ์อินทพงศ์สรศักดิ์ได้บอลครับสรศักดิ์ไหลเข้ากลางมา ให้กับนิติพัฒน์จริยกุลครับเปิดมาลูกนี้ คุยป้อมดักไว้ได้ครับ เอา จ่ายสวยครับน้ำหนักทิศทางพอดีมาแถว2โอ้บอลออกมาด้านข้างแรงไปครับลูกนี้1 เท่าครับ คุยป้อมสีฟ้า สีม่วงคลิปเหลือง วังตะแบก FC A รวมไปเกิน15 ปี ยกไปได้ครับลูกนี้หมายเลข7พุทธวัฒน์ เริ่มเกมใหม่ครับผู้รักษาประตูศิวกรปรีชาขว้างเปิดมา โดนดักไว้ได้ที่สรศักดิ์อินทพงศ์ครับขึ้นหลังมาให้กับ นิติพัฒน์ แหวกวงล้อมมาได้ครับนิติพัฒน์ บอกไว้อยู่ครับตรงนี้หมายเลข5วันลบอยู่กับ ทีมไหนที่มาแล้วยังไม่ได้ส่งรายชื่อมารับใบส่งรายชื่อเลยนะครับเขียนชื่อนามสกุลใส่เบอร์ เขียนสีเสื้อทีมมาด้วย ลูกเตะมุมของ วังตะแบก FC เล่นสั้นมาพุทธวัฒน์ยิงมาเข้ามือสาวโตศิวกรปีชาครับ ศิวกรคว้างเปิดมาตัวเล็กแสงตัวใหญ่ ตบโอ้โหลูกนี้ ตามกันออกไปครับลูกนี้ผู้สิน เลยเข้าไปในริมเส้นนะ เล่นกันไปเรียนรู้กติกากันไปครับ เท้าเข้าไปในริมเส้นไม่ได้เหยียบเส้นไม่ได้นะ วางบอลไม่เกิน4 วิ 4 วินาที บอล ไปอีกแล้วหมายเลข11สรศักดิ์ ยังได้บอลที่เขาตวัดขึ้นหลังมายังได้บอลอยู่ที่ นิติพัฒน์เพกออกมาควบเร็วมาเลยครับนิติพัฒน์ ไปผ่านครับลูกไปถึงพุทธวัฒน์อินทพงศ์เปิดมา นิติพัฒน์ได้ไหมหมายเลข10นิติพัฒน์อินทพงศ์ บอลอยู่ที่สรศักดิ์ โดนสกัดออกมาได้ครับ นิติพัฒน์คืนหลังมาให้พุทธวัฒน์อินทพงศ์ บอลอยู่ที่สรศักดิ์อินทพงศ์ อย่างแรกคุยป้อมครับ หมายเลข9ลูกใครกันเลยเนี่ย ศิลภพพัดวีครับ ศิลภพนะนี่ไปฟ้องกับกำแพงเพชร FC มาน่ะ ศิลภพหมายเลข9เนี่ย เปิดมาให้ตามช่องสวยครับตรงนี้ ไม่ได้ครับ อ้าวไม่รู้ว่าคุณโก้มีลูกแล้วเนี่ยแล้วบอกคนเที่ยวประกาศว่าไม่มีแฟน <laughs> จะไปหลอกคนโน้นคนนี้บอกว่ามีแฟนแต่บอกมีลูก เดี๋ยวพูดให้โดนไม้เรียวดีมั้งวันนี้ โอ้โหตรงนี้ อ้าวเสียของนะครับตรงนี้ <laughs> เอาแล้วตะโก้โดนตีแล้วไง ปึ๊บมายกมาคุยป้อมแรงไปไหม ยัง1 เท่าอยู่ครับ โอ้ยลูกนี้เช็ดไป ศิลภพพัดวีไม่ทันครับ โอ้ยถ้ารุ่นตัวเล็กๆเท่ากันนี่คลาสสิกเลยครับ เริ่มเกมใหม่ครับคุยป้อม เอาศิรภพเกือบไปครับมา โอ้ลูกนี้ ออกมาให้ศิรภพพัดวี ศิรภพบังดึงบอลหนีมาได้ครับจ่ายคืนมา ให้กับพัฒพงศ์ พุทธวัฒน์อ่านยากมากนำชื่อนี้พุทธวัฒน์อินทพงศ์ครับมาในเกียรติ ผู้สามตัวศิวกรปรีชา บังให้ลูกออกครับลูกนี้หมายเลข10นิติพัฒน์จริยคุณครับ ผู้สาวประตู เปิดมาให้กับพุทธวัฒน์อินทพงศ์เปิดติดครับตรงนี้ เอาตรงนี้ฝ่ายได้ไหมตรงนี้นิติพัฒน์ ล็อกไว้ได้ครับพุทธวัฒน์ ล็อกหนึ่งคนสองคนยิงเตะผู้สาวโตศิวกรบล็อกไว้ได้ครับโอ้เปิดหน้าแรกแล้วครับตอนนี้สะดุดบอลได้เสียจังหวะหน่อยศิวกรพัฒวี ศิวลบ หมายเลข9สรภพมาสรภพ เอาโดนแย่งไปแล้วครับตรงนี้ คุยป้อมได้บอลบ้าง โอ้ ไม่ทันครับ ดู ทีมเขาได้ครองบอลแล้วได้ลูก หมดครึ่งแรกพอดี ก็เป็นว่าทีม สีฟ้าคุยป้อมเสมออยู่กับทีม วังตะแบก FCA นะครับ1-1วังตะแบกขึ้นนำก่อนจาก หมายเลข10นิติพัฒน์จริยคุณแล้วก็คุยป้อมมาตีเสมอโดยหมายเลข12ครับณัฐพล ดอนครามครับเดี๋ยวพักสักครู่มาชมครึ่งเวลาหลังกันต่อครับ